ข้อคิดที่ ยี่สิบแปด เมื่อพระเจ้าได้ประทานพระเยซูซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดต่อพระองค์ให้กับเรา แล้วพระองค์จะไม่ประทานสิ่งสารพัดแก่เราพร้อมกับพระบุตรนั้นเหรอ ข้อพระคัมภีร์สำหรับวันนี้ โรมบทที่ แปด ข้อที่ สามสิบสอง พระองค์ผู้ไม่ได้ทรงหวงพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ แต่ได้ประทานพระบุตรนั้นแก่เราทุกคน พระองค์จะไม่ยิ่งทรงเมตตาประทานสิ่งสารพัดแก่เราพร้อมกับพระบุตรเหรอ คำอธิษฐานสำหรับวันนี้ อาบบาพระบิดา ลูกขอบคุณพระองค์ที่ทรงประทานทุกสิ่งให้แก่ลูก โดยการงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูบนไม้กางเขน ลูกขอบคุณพระองค์ที่ลูกได้รับพระพรนานับประการในพระเยซูคริสต์ และพระองค์ทรงจัดเตรียมทุกสิ่งที่ลูกและครอบครัวของลูกต้องการให้กับลูกแล้ว ลูกจึงไม่ต้องกังวลถึงสิ่งใดๆ เพราะลูกรู้ว่าความรักที่พระองค์ทรงมีต่อลูกนั้น เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่มหาศาล ในพระนามพระเยซู อาเมน